คำตอบเบลล่าไร้โอกาสรักโป๊บสัมพันธ์หนุ่มรุ่นน้องมีลุ้น ขึ้นแท่นเป็นคู่จิ้นป้ายแดงไปแล้วสำหรับคู่ของนางเอกดัง เบลล่า ราณีและหนุ่มรุ่นน้องไบร์ท วชิรวิชญ์หลังร่วมงานกันไปในหนังเรื่อง Congrats My Ex รุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่า รวมไปถึงการมีโอกาสบินตรงไปทำงานด้วยกันถึงประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย ก่อนหน้านี้ทางครอบครัวไบรท์ยังออกตัวว่าชื่นชอบและเป็น FC ของสาวเบลล่าอีกด้วย ซึ่งเคมีของทั้งคู่ก็เข้ากันมากๆ ทั้งในจอและนอกจอ จนมีแฟนๆหลายคนหันมาเชียร์ให้คู่นี้ตกร่องปล้องชิ้นกันซะแล้ว ทริปญี่ปุ่นคือการเดินทางไปทำงานซึ่งต่างคนต่างไป แล้วมีช่วงหนึ่งที่ได้เจอกันเพียงครึ่งวันเท่านั้น ไม่ได้เป็นการไปเที่ยวที่อื่นใดๆ ด้วยกันจากกระแสจิ้นที่เกิดขึ้น ก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆที่ชื่นชอบ แต่ส่วนตัวไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวที่นอกเหนือจากเรื่องงานกับไบรท์เรื่องสานสัมพันธ์ที่หลายๆคนรุ้นปล่อยให้เป็นเรื่องในอนาคต ยืนยันว่าสถานะหัวใจยังโสด แต่หลังจากที่พูดออกสื่อว่าโสดในช่วงก่อนหน้านี้ ยอมรับว่ามีหนุ่มๆ ทักมาคุยอยู่บ้าง ซึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อน แต่ก็เป็นการทักทายปกติไม่ได้มีพิเศษอะไร เพราะส่วนใหญ่เบลล่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้สักมากกว่า เนื่องจากช่วงนี้ตนเองกลับมารับงานมากขึ้นด้วย ยังยืนยันว่าการคุยกับใครสักคน เรื่องเวลายังเป็นสิ่งที่เบลล่าต้องคิดถึงเป็นอันดับแรก